มาถึงเรื่องราวของการขยายประเด็นที่ยกยอดมาตั้งแต่เมื่อเช้านี้ครับ เพราะว่าเวลาจำกัด ก็เป็นเรื่องที่ต่อเนื่องกับเรื่องราวของการที่คุณหมอกระต่ายโดนบิ๊กไบค์ชนที่ทางม้าลายครับ ตอนนี้ทางอุบลเราก็มีการตื่นตัวอย่างมากมายนะครับ แต่ว่าขณะเดียวกันการตื่นตัวนั้น ก็มีการพบว่าเทศบาลได้มีการทำทางม้าลายแบบเขาเรียกว่าเป็น over design ครับ over design ทำให้เห็นเด่นชัดขึ้น และก็เจอปัญหาว่าอุบลเราหลังจากที่ทำเสร็จแล้วนะครับ ปรากฏว่าแม่ค้าซึ่งเขาก็ค้าขายมายาวนานนะครับ เขาก็ปรับตัวไม่ทันครับ ก็เลยมาค้าขายที่เดิม แต่ปรากฏว่านะฮะมีการตั้งโต๊ะจำหน่ายสินค้าที่เราเคยนำเสนอไปแล้วครับ ก็เลยมีคนไปร้องต่อสื่อ สื่อเขาเลยมีการนำเสนอนี่ครับ ผลสุดท้ายเทศบาลนครก็เลยต้องมีการตกลงกับทางด้าน แม่ค้าอีกครั้งหนึ่งว่าทางบนทางม้าลายที่ว่านี้ครับ ห้ามตั้งโต๊ะไอ้ที่ปรากฏนะเพียนตำตานี่ครับจำเป็นต้องมีการจ่ายค่าปรับครับ จ่ายค่าปรับ ห้าร้อย บาทครับ ก็ปรากฏว่าทางด้าน The Standard ก็ให้ความสนใจในเรื่องนี้ครับนำเอาเรื่องนี้ไปลงข่าวของ The Standard ครับนะฮะซึ่งเราก็บอกว่าก่อนหน้านี้ผมก็เคยรายงานไปว่าเทศบาลนครได้มีการนะครับ มีการพูดจากับแม่ค้าตกลงกันว่าให้วางขายได้ตั้งแต่ตีห้าจนถึงสามโมงเช้าของแต่ละวัน หลังจากนั้นก็ให้เก็บนะฮะให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ห้ามวางโต๊ะเก้าอี้จำหน่ายอาหารนะครับบนทางม้าลายอย่างเด็ดขาดครับ ก็เลยกลายเป็นข่าวขึ้นมาฮะเป็นประเด็นดราม่าเกิดขึ้นในโลกของโซเชียลมีเดียครับ The Standard ก็รายงานบอกว่าจากกรณีที่สังคมโซเชียลแชร์ภาพเกี่ยวกับร้านค้าแห่งหนึ่งได้ทำการวางโต๊ะเก้าอี้เพื่อเปิดร้านให้บริการบริเวณด้านทางข้ามทางม้าลายหน้าโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์นะครับจนนำไปสู่การวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางนะครับพร้อมทั้งตั้งคำถามว่ากระทำในลักษณะแบบนี้ถูกต้องหรือไม่หรือมีหน่วยงานใดกำกับดูแลหรือไม่นั้นครับก็ปรากฏว่าทางแฟนเพจของ Facebook งานจราจรสภอ.เมืองอุบลราชธานีครับได้มีการโพสต์ภาพและก็ความถึงกรณีดังกล่าวระบุว่านะครับสถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองอุบลโดยพันตำรวจตรีไพศาลสุภโกศลครับรอก็คือสารวัตรจราจรของสภอ.เมืองอุบลราชธานีพร้อมด้วยเจ้าที่เทศกิจครับดำเนินการตรวจสอบพบว่ามีการกระทำความผิดจริงตามที่ปรากฏทางสื่อโซเชียลมีเดียครับจึงได้มีการเชิญเจ้าของร้านเข้าพบพนักงานสอบสวนและก็แจ้งข้อหาครับและก็ดำเนินการเปรียบเทียบปรับเป็นจำนวนเงินห้าร้อยบาทแก่เจ้าของร้านดังกล่าวครับ ในข้อหาคือวางสิ่งของบนทางเท้าพร้อมกันนี้ได้มีการชี้แจงทำความเข้าใจเกี่ยวกับข้อกฎหมายนะครับเกี่ยวข้องซึ่งเจ้าตัวก็เข้าใจดีครับและก็ยินดีให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับ หลังจากนั้นเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีทางด้านทางด้านเจ้าที่จากสภอ.เมืองอุบลราชธานีก็ลงพื้นที่หน้าโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์อีกครั้งหนึ่งเพื่อประชาสัมพันธ์ถึงผู้ประกอบการร้านค้าและก็ร้านจำหน่ายอาหารบริเวณหน้าโรงพยาบาลให้ปฏิบัติตาม กฎหมายว่าด้วยพระราชบัญญัติจราจรทางบกปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ครับและก็พรบรักษาความสะอาดและก็ความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมือง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ในการตั้งวางสิ่งของบนผิวจราจรซึ่งผู้ประกอบการร้านค้าและก็ร้านจำหน่ายอาหารเข้าใจและก็ยินดีให้ความร่วมมือกับเจ้าที่เพราะหากฝ่าฝืนด้วยการวางสิ่งของบนทางเท้ามีโทษปรับ ห้าร้อยบาทครับ ห้าร้อยบาทและก็มีหนำซ้ำนะครับก็อาจจะเจอปัญหาว่าเป็นที่มาทำให้เกิดการดราม่าตามมาอีกครับ ทีนี้ขณะเดียวกันทีนี้ครับล่าสุดนี้ทางตำรวจจราจรของสภอ.เมืองอุบลราชธานีเราเองก็ได้มีการ ให้ความรู้เพิ่มเติมนะครับ ให้ความรู้เพิ่มเติมกับ พี่น้องประชาชนกับเรื่องของตัว กฎหมายจราจรทางทางเท้านี่ครับว่าโดยโดยกฎหมายแล้วครับจะต้องมีแนวปฏิบัติว่าทางข้ามทางม้าลายนี้คืออะไรนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับจากทางด้าน เพจของ เพจของสภอ.เมืองอุบลราชธานีครับนะฮะ เดี๋ยวดูนะฮะ ทางข้ามคืออะไรและเราจะต้องปฏิบัติอย่างไรเมื่อเมื่อข้ามทางข้ามตอนนี้นะครับทางข้ามของอุบลเรานะครับได้มีเกิดขึ้นหลายจุดด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของหน้าโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ก็ด้วยกันสองจุดนะครับและขณะเดียวกันก็มีหน้า โรงเรียนอนุบาลอุบลราชธานีและก็หน้าโรงเรียนเบญจมมหาราชครับหน้าโรงเรียนเบญจมมหาราช ที่นี้เราไปดูนะฮะข้อมูลรายละเอียดนะครับว่าทางม้าลายทางข้ามนี้ความหมายคืออะไรครับ อันนี้เป็นข้อมูลจากทางด้านสภอ.เมืองอุบลเรานะครับ ทางด้านสภอ.เมืองบอกว่าเครื่องหมายจราจรอันศักดิ์สิทธิ์ที่ถูกมองข้ามรู้ไว้ได้ประโยชน์ครับทางข้ามหรือว่าทางม้าลายนะครับเครื่องหมายจราจรในระดับสากลที่ใช้งานอย่างแพร่หลายเพื่อช่วยอำนวยความสะดวกในการข้ามถนนประกอบกับในยุคปัจจุบันที่เปิดกว้างการดีไซน์ทางม้าลายเพื่อเพิ่มความสวยงามและก็เป็นจุดเด่นและก็เพิ่มความปลอดภัยยิ่งขึ้น วันนี้งานจราจรของสภอ.เมืองอุบลราชธานีจะพาทำความรู้จักกับความหมายของทางข้ามตามพระราชตามพระราชบัญญัติ จราจรทางบกปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง มาตราสี่ในพระราชบัญญัตินี้นะครับทางข้ามหมายความว่า พื้นที่ที่ทำไว้สำหรับให้คนเดินเดินเท้าข้ามทางโดยทำเครื่องหมายเป็นเส้นหรือแนวหรือตอกหมุดไว้บนทางและให้หมายความรวมถึงพื้นที่ ที่ทำให้คนเดินข้ามไม่ว่าจะในระดับใต้ดินหรือเหนือดินด้วยครับ และก็เมื่อเห็นทางข้ามนะครับผู้ขับขี่ต้องขับรถให้ช้าลงและก็พร้อมที่จะหยุดรถได้อย่างทันท่วงที เมื่อมีคนเดินข้ามทางณทางข้ามนั้นนะครับในเขตที่ทางข้ามที่ไม่มีเจ้าหน้าที่หรือสัญญาณจราจรให้คนมีสิทธิ์ข้ามทางไปก่อน เพราะฉะนั้นในขณะที่คนกำลังเดินอยู่ในทางข้ามผู้ขับจะต้องหยุดรถก่อนถึงเส้นแนวหยุดหรือเส้นให้ทางครับและก็เมื่อมีคนเดินข้ามไปแล้วจึงจะสามารถเคลื่อนต่อไปได้ครับผู้ใดฝ่าฝืนนะครับในขณะที่มีคนเดินบนทางเท้านะครับคุณจะต้องหยุดรถทันทีครับ ให้เขาเดินข้ามไปก่อนคุณจึงจะสามารถเคลื่อนรถต่อไปได้ครับผู้ใดฝ่าฝืนนะครับ ไม่หยุดรถให้ควรข้ามถนนบริเวณทางข้ามปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาทครับ ปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาท แต่ว่าเสียดายครับที่ทางกฎหมายจราจรไม่บอกว่าแล้วถ้าเผื่อชน ชนบนทางเท้านะฮะ โทษหนักแค่ไหนครับแม่ถ้าเผื่อเกิดบอกเพิ่มเติมสักครับจะเป็นสิ่งที่ดีมากทีเดียวครับถ้าเผื่อเกิดว่าถ้าเผื่อไม่หยุดนะครับปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาท และเกิดชนแล้วครับทีนี้ครับ บาดเจ็บคิดยังไงตายคิดยังไงครับโทษมีแค่ไหนหรือว่าเป็นเพียงแค่คดีละหุโทษครับประกันตัวเองได้ครับ อยากจะรู้เหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อใครขับรถมาถึงทางเท้านะฮะทางข้ามคุณจะต้องชะลอแล้วถ้าเผื่อมีคนเดินอยู่คุณต้องหยุดครับ คุณต้องหยุดจนกว่าเขาจะก้าวพ้นไปแล้วถึงจะไปต่อได้ครับ นี่กฎหมายว่าอย่างนี้นะถ้าเผื่อฝ่าฝืน ถ้าเผื่อฝ่าฝืนนะครับปรับ หนึ่งพัน บาทครับ นี่ว่าโดยกฎหมายเลยนะ ว่ากันอย่างนี้ครับ แต่ว่าถ้าเผื่อท่านมีรถมีรานะครับต้องการที่จะเปลี่ยนยางรถยนต์วันนี้นะครับไปที่ถาวรยางยนต์ถาวรยางยนต์กรุ๊ปและก็ไทยพลัสถาวรยางยนต์ครับ ซึ่งครับก็เป็นตัวแทนจำหน่ายยางรถยนต์ทุกยี่ห้อ ทั้งที่ผลิตในประเทศและก็ต่างประเทศ on road off road ยางรถเก๋งรถกระบะรถตู้รถ เอส ยู วี ทั้งแก้มเตี้ยแก้มไม่เตี้ยครับและก็รวมไปถึงการเป็นตัวแทนจำหน่ายทางด้านล้อแม็กล้อกระทะล้ออัลลอยหลากหลายรุ่นหลากหลายราคาหลากหลายยี่ห้อทั้งรมดำและก็ไม่รมดำเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตรวจเช็คช่วงล่างเปลี่ยนแบตเตอรี่เปลี่ยนผ้าเบรกเจียจานเบรกตั้งศูนย์ถ่วงล้อด้วยระบบคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยรวดเร็วและก็แม่นยำไปได้เลยนะครับถาวรยางยนต์ทั้งสามสาขาและก็แต่ละสาขาเขาจะมีการจัดโปรโมชั่นที่ไม่เหมือนกันนะครับเพราะมีคน inbox เข้ามาหาผมว่าทำไมสาขานี้จึงเป็นอย่างนั้นทำไมสาขานี้เป็นอย่างนี้ครับเพราะว่าแต่ละสาขาเขาจะมีผู้จัดการศูนย์สาขาต่างคนต่างบริหารครับนะฮะเพราะฉะนั้นโปรโมชั่นแต่ละสาขาจะไม่เหมือนกันแต่ว่าที่เหมือนกันคือดูแลมากกว่าและก็สบายใจกว่าทั้งสามสาขาครับอันนี้มั่นใจได้ครับ เป็นสิ่งที่คุณได้รับอย่างแน่นอนครับ